นี่คือหลักฐานที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าผมเป็นคนที่ชอบโอริโอมากขนาดไหนเห็นไหมสักโอริโอที่แก้มเลยสองข้าง วันนี้ครับเราจะมาทำโอริโอ100 100 ชั้นร้อยร้อยชั้นคือกี่ชั้นวะนั่นแหละครับ100 ชั้น แต่ว่าเราจะไม่ใช้โอริโอธรรมดาครับ เราใช้โอริโอจากต่างประเทศ ซึ่งมี 10 รสชาติด้วยกันที่เป็นรสชาติแปลกๆนะครับรสบ๊วย กุหลาบน้ำตาล 0% ไอศกรีมวานิลา รสชาพีช รสลิ้นจี่กุหลาบ รสเลมอนทาร์ต ไอศกรีมชาเขียว รสเค้กวันเกิด รสโยเกิร์ต และสุดท้ายครับพีชองุ่น 10 รสชาติ ล้อมรวมเป็นตึกโอริโอ100 ชั้น <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่NEETTO Channel เย้มาครับเราจะลองชิมกันก่อนนะครับ อันนี้รสชาพีชนะครับ โอ้ข้างในมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเอาของไทยให้ดูผมซื้อมาจากเซเว่นอย่างนี้นะ ที่เราคุ้นเคยกันดี1ซองมีประมาณเฮ้ย3ชิ้นเองวะถุงหนึงเป็นชาถุงหนึงเป็นพีชเหรอโอ้ถุงหนึงมี4ชิ้นเลยนะครับ นี่คือยังไงอะมันกินเดียวกันอะถุงมันแยกสีแต่ว่าข้างในมันเหมือนกันนะครับโอริโอเป็นภาษาจีนด้วยนะครับใช่ไหมเป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็อีกข้างหนึงเป็น โอริโอปกติ 1 2 3 4 5 1 2 3 4อ้าวถุงละ5ถุงละ5ชิ้นครับ9ชิ้นเดี๋ยวเก็บไว้ทำต่อตึกนะครับโอเคนี่ ลองชิมดูนะครับ ลืมกินแบบโฆษณาเลยมันต้องบิดแล้วก็ชิมครีมแล้วก็จุ่มนมไหมครับมันก็มีกลิ่นชาพีชแปร่มๆนะครับแต่โดยรวมมันก็คล้ายรสดั้งเดิมมากเลยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่มาครับผมเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือนม <laughs> กินไปหน่อยหนึ่งแล้วเอาไว้ชิมนะครับแล้วก็อันนี้ถากมีดนะครับเอาไว้แซะครีมออกมานะครับมาเริ่มกันเลยอันแรกเป็นอันที่แบบว่าทำง่ายที่สุดเพราะว่าแค่บิดออกมามันก็ เละ <laughs> ทำไมมันเละอะโอเคเอาว่าอันนี้ <laughs> จุ่มนมกินไปแล้วกัน มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ถ้าบิดเราไม่ออกเราก็ต้องค่อยๆฝานออกหรอ ยากว่ะผมทำได้สวยสุดแค่นี้นะครั้งนี้จะได้ครีมเยอะกว่าครั้งนี้จะแบบติดๆหน่อยนึงนะรสชาพีช1ชั้นแล้วโอเค อุ้ยยากมากอะ ทำ100ชั้นยากมากมันได้ครีมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ครีมมันเละอะครับเราทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากยอมรับความจริงผมเอาครีมมากองๆไว้แล้วค่อยเกลี่ยทีเดียวเลยแล้วกันมันไม่เป็น layer ไม่เป็นชั้นให้เป็นก้อนๆแทนนะครับ7ชั้นครับชาพีชล้วนผมขอชาเขียวแล้วกันเพราะว่าอยากลองมานานแล้วนะครับก็เขียวอยู่นะเขียวแค่นี้ครับครีมมันเกาะสองข้างเหมือนเดิมนะครับลองชิมครีมก่อน ใช้ได้นะกลิ่นชัดเจนมากจุ่มนม กลิ่นชาเขียวค่อนข้างชัดเจนนะครับดีกว่าที่แล้วนะครับจะเหลือรอดสักกี่ชิ้น เมื่อกี้เหลือรอดแค่7นะครับสมแล้วที่ชื่อไอติมชาเขียวไม่ใช่ชาเขียวธรรมดาเพราะว่ามันรู้สึกมีความเย็นๆนิดๆด้วย1 layer มันออกมาเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมครับโบะโบะโบะให้มันแน่น นี่ครับผม ชาเขียว 9 ชั้น บวกชาพีช7 ชั้น รวมเป็น 16 ชั้น ต่อไปรสที่ 3 ครับ ลิ้นจี่กุหลาบ เป็นลายลิ้นจี่กุหลาบโดยเฉพาะไส้มันสีชมพูแบบชัดเจนเลยนะครับอาบิดให้ดู100 ชั้นที่มีความสีสันต่างกันแต่ละชั้นนะ และชั้นนี้ก็เป็นสีชมพูเดี๋ยวอันแรกต้องชิมก่อนนี่หว่า ไม่อร่อย <laughs> สีสวยแต่ไม่อร่อย ติดปลายลิ้นนิดเดียวนะลิ้นจี่ แล้วก็หอมกุหลาบนิดนึงนะ แต่มันรวมกันแล้วไม่เห็นจะอร่อยเลย ไม่ค่อยแนะนำนะรสนี้ 16 แล้วปะบวกอีก9ก็เป็น 25 นะครับ ชั้นแรกของสีชมพู <laughs> ชั้นที่ 2 ของกุหลาบลิ้นจี่แบบผมทำมันเนียนมาก ลอกแผ่นออกมาเนียนมากเลยนะครับ ดู เฮ้ยนี่มันต้องสวยอย่างนี้ ถ้าสวยอย่างนี้ทุกอันนะแบบแจ่มเลยอะเฮ้ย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 ไม่ได้ฟุกชั้นนี้ครับ ชั้นชากุหลาบ เอ้ย ชั้นกุหลาบลิ้นจี่นะครับ สามารถทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนนะครับ 9 ชั้นที่ดูดีมากนะครับ นี่ไส้ของชั้นนี้มันค่อนข้างไม่เละนะ ก็เลยถอดออกมาเป็นแผ่นๆได้ นี่ดีกว่า มะนาว เลมอนทาร์ตนะครับรสนี้เป็นรสมะนาวที่แบบแผ่นมันบาง ก็ไม่รู้จะยากกว่าเดิมหรือเปล่า โอเค ถุงด้านในเป็นธีมสีเดียวกับตัวไส้นะครับ แผ่นเยอะขึ้นเพราะมันบางไง 5 6 7 8 ครับ เราก็ได้ไส้ 16 ชิ้นเลยอ่ะ มันจะไม่เยอะไปหรอ แต่มันไส้มันบางว่ะ เดี๋ยวผมขอดูอันที่มันแตกก่อนนะครับ นี่ครับ กลิ่นเลมอนค่อนข้างชัดเจนเปรี้ยวๆนะครับ บิดไม่ได้ครับ แน่นมาก แหกด้วยความที่แบบแผ่นมันบางมากครับเนี่ย มันก็เลยแบบว่าแตกได้ง่ายครีมอร่อยไหม แต่บอกเคี้ยวไปก็ค่อนข้างพอดีนะมะนาวชั้นแรกได้แล้วครับนี่ อย่างก็ฝานกล้วย แต่มันบางมากเลยว่ะ ผมเอา 10 ชั้นแล้วกันนะโอ้ขาด นี่ครับ นี่ เรามี 4 รสชาติแล้วนะครับ รวมเป็นเท่าไหร่เนี่ย 35 ชั้นครับ โอ้โห ค่อนข้างเบี้ยวนิดหน่อยนะชั้นนี้ ไอตัวเปลือกมันอะไอตัวแผ่นๆนะมันเละมากเลย เพราะว่ามันแบนมันขาดได้ง่ายนะครับ ก็เลยเอามาเรียงเป็นกองๆไม่ได้นะ เรียงได้แบบบางอันน่ะโยเกิร์ตครับ นี่ โอ้โหกลิ่นไม่หอมเลย เป็นโยเกิร์ตที่กลิ่นไม่หอมกลิ่นหืน ก็มีกลิ่นโยเกิร์ตอยู่แต่แนะนำว่าถ้าใครแบบ sensitive เรื่องกลิ่นที่มันหืนๆหน่อยนะไม่ควรกินรสนี้ บวกไป 9 ครับ เป็น 44 ชั้นนะครับ ชั้นโยเกิร์ตมาอีก 9 ชั้นนะครับ ต่อไปครับรสบ๊วยครับ แผ่นประกบของมันเป็นสีเขียวด้วยนะครับ เฮ้ย บิดออกมาง่าย ค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ บ๊วยหรือแอปเปิลเนี่ยกลิ่นหอมเลยแหละ หวานๆเค็มๆ เปรี้ยวๆเป็นอีกรสชาติที่ควรลอง ถ้าคนชอบบ๊วยน่าชอบเลยแหละ เป็นถือว่าประสบความสำเร็จในการทำกลิ่นบ๊วยนะครับ ชั้นนี้ก็เหมือนเดิมครับ 9 ชั้นหลังๆนี่รู้สึกผมจะทำออกมาได้แบบค่อนข้างเนียนนะ เนียนแบบนี้ <laughs> มันก็ยังเป็นมีความเป็นวงกลมอยู่บ้างไง ไม่แบบไม่เละเทะมาก เอามาดัดๆนิดหน่อยมันก็ค่อนข้างกลมนะ 53 ชั้นเว้ย <laughs> จะล่วงจะล่วงจะล่วงเฮ้ยมันเริ่มอันตรายแล้วว่ะมันแบบโคลงเคงแล้วว่ะต่อไปสีนี่ดีกว่าเค้กวันเกิดนะครับ บิดง่ายด้วยนะครับออกมาเป็นครีมค่อนข้างสวยเลยก็มีเหมือนแบบสีหลักสีข้างในนะครับเค้กวันเกิดรสชาติเป็นงี้หรอ ค่อนข้างเป็นรสชาติที่ดี นี่แหละมั้งรสชาติของเค้กวันเกิดลายไม่เหมือนกันด้วยมาครับชั้นแรกโอ้โหสวยงามกลมดิกเลยว้าล่วงก็ยังดีอยู่62 ชั้นครับโอ้โหผมจะเอาขึ้นมาได้ไหมเนี่ยอ่ะให้ดูเลยอ่ะ ชั้นสุดท้ายนี่ค่อนข้างแบบ เป็นสีขาวที่มีสีสันจางๆหลักสีนะครับ two-tone จะออกเป็นอย่างนี้ปะจะสวยอย่างนี้ปะพีชองุ่นนะครับสีมันไม่เหมือนมันไม่เขียวชมพูนี่มันขาวชมพูแต่กลิ่นองุ่นค่อนข้างแรงนะครับแต่สีไม่เหมือนครับสีไม่ตรงปกกลิ่นชัดดีแต่ว่า เหมือนองุ่นกับพีชไม่เห็นจะเข้ากันตรงไหนเลยอันนี้ด้วยความที่มันแบ่งครึ่งชัดเจนผมก็เลยต้องแบบพยายามโปะให้มันเป็นครึ่งตรงกันนะครับแต่ละชั้นคือด้านซ้ายต้องเป็นสีชมพูด้านขวาต้องเป็นสีออกเขียวอ่อนขาวๆนะครับ71 ชั้นนะครับตอนนี้ผมไม่กล้าขยับแล้วเพราะว่ามันสูงมากนะครับก็คือแต่ละชั้นแบบเรียงชัดเจนเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับชั้นนี้จะแบบข้างซ้ายจะเป็นสีชมพูข้างขวาจะเป็นสีขาวนะครับ71 ชั้นเท่านี้100 ชั้นก็น่าจะมันประมาณนี้ป่ะเหลืออีก2รสแปลกๆเองอ่ะน่าจะไม่ถึง100นะผมมีรสชาติแบบปกติจากเซเว่นอีกนะครับซึ่งน่าจะครบ100 ชั้นแหละชั้นนี้แผ่นบางอีกแล้วนะครับเป็นชั้นกุหลาบน้ำตาล 0% นะครับถุงสีชมพูเข้าธีมเลยนะครับถุงทำดีอันนี้ข้างในแบบรูหูเละเลยฮะเหลือดีไม่กี่อันผมจะลองกินอันนี้ละกันอันที่มันแตกๆนะ กลิ่นกุหลาบชัดเจนมากหวานน้อยนะครับแต่ก็ยังหวานอยู่ เอาละครับตอนนี้80 ชั้นเข้าไปแล้วนะครับผมไม่สามารถยกขึ้นมาได้แล้วนี่นะครับโอ้โหเป็นไงครับตึกของเราเหลือแค่20 ชั้นเท่านั้นนะครับนี่รสแปลกๆรสสุดท้ายนะรสที่10นะครับเป็นรสไอติมวานิลานะครับถุงเหมือนเดิมครับถุงไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆมันก็ไม่ใช่รสชาติแปลกอะไรแต่ว่ามันแค่ไม่มีขายในบ้านเราหรือเปล่า วานิลามาก รสชาติใกล้เคียงรส original ที่สุดละมันแค่มีความเย็นๆของความเป็นรสชาติไอติมนั่นแหละมันโคลนเคงสุดๆแล้ว81แล้วเนี่ย89 ชั้นนะครับนี่โอ้โหความสูงแบบ เริ่มสูงมากแล้วนะเหลือแค่11 ชั้นเท่านั้นตอนนี้11 ชั้นที่เหลือเนี่ยผมจะคะรสนะเป็นรสชาติที่แบบหาได้ที่เซเว่นไทยนะครับมีรสส้มสตรอเบอรี่รสแบบพื้นๆเลยนะช็อกโกแลต dark and white รสช็อกโกแลตธรรมดาแล้วก็รสดั้งเดิมนะครับมี5รสนะที่ขายในเซเว่นเนี่ย5รสนี้นะ5รสนี้ผมจะไม่ชิมนะผมจะตัดไปที่ตอนที่ครบ100 ชั้นแล้วเลยนะครับ และแล้วเวลานี้ก็มาถึงครับ 99 ชั้นครับนี่คือชั้นสุดท้ายเป็นชั้นสตรอเบอรี่นะครับ ขอให้ทุกคนเป็นพยานว่า NEETTO คนนี้สามารถทำ Oreo 100 ชั้นได้ สูงเป็นตึกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็น100ชั้นธรรมดาด้วยเป็น100ชั้นจาก 15 รสนะครับ เป็นรสปกติที่เซเว่นไทยมีขาย 5 รสแล้วก็รสที่แบบมาจากจีนอีก 10 รสนะครับ คือไส้ที่แบบเป็น 5 รสในไทยอ่ะมันให้มาเยอะแล้วก็เปียกค่อนข้างเปียกนะ มันเหลวอ่ะไม่เหมือนของจีนของจีนจะให้แบบไส้มาแบบแผ่นเล็กๆ แกะง่ายๆนะอ่ะตอนนี้ครบ100ชั้นแล้วนะครับ เย้ที่เหลือก็แค่โปะชั้นสุดท้ายมันไป ปั๊ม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 โอ้ยจะหล่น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 มันจะหล่นมันไม่ไหว มันอยู่ไม่ไหวมันโคลงเคงมากเฮ้ยมันอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ว่ะ มันอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้แล้วพอใส่ชั้นนี้ไปโอ้โหมันต้องใช้แบบว่าการทรงตัวที่แบบดีมาก โอ้โห100ชั้นเสร็จเรียบร้อยครับ เย้ ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วนะครับ ก่อนกินผมขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก่อน มือเปื้อนมาก จะลุกจะอะไรก็ต้องแบบระวังนะมันแบบจะโค่นตลอดเวลา เฮ้ย เฮ้ยผมต้องซ่อมแล้วอะจากสภาพนี้ครับ มันเกิดการหักฐานรากของกุหลาบนะครับ สีชมพูนะครับ กุหลาบลิ้นจี่มั้งนะ แล้วก็มาหักอีกทีตรงเค้กวันเกิดตรงนี้นะครับนี่ แถวนี้นะครับเค้กวันเกิด แล้วก็ ไอชั้นที่100ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าฝามันหักร่วงไปแล้วครับโอ้โห อุบัติเหตุครั้งนี้ยิ่งใหญ่นะซ่อมตึกครับ โอ้โห นี่ครับส่วนของตึกครึ่งแรกที่หักไป ทำยังไงวะเนี่ยโอ้เค้กวันเกิด ปั๊บมันต่อกับ บ๊วยนะครับท่อนสุดท้าย โอ้โหกลับมาเป็น100ชั้นเหมือนเดิมแล้วครับแต่ว่า อะไรที่พังไปแล้วมันก็กลับมายากนะครับ มันบูดเบี้ยวมากเลยตอนนี้ โอ้โหผมว่ามันอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้แล้วแหละมันเละมาก คือแบบต้องจับไว้แล้วครับตอนนี้ คือไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องถ่ายรูปแล้วครับถ่ายเลยครับห้ามละสายตาเลยทีเดียว โอ้โหนี่คือ100ชั้นที่ไม่รู้จะหักตอนไหนนะเมื่อกี้หักไปแล้วด้วย โหความสำเร็จในครั้งนี้นะครับผมขอบันทึกไว้ในกินนิสบุ๊กนะครับ <laughs> โอเค ก่อนที่มันจะล้มนะครับเรามากินกันดีกว่านี่ครับตึก100ชั้นที่ผมสร้างให้คุณมาอยู่ผมจะกินยังไงวะเนี่ยกินยังไงอ่ะ พังพังพัง